อนุสรณ์ซัดรัฐบาล วนในอ่าง พลิกลิ้น ไร้ทิศทาง คะแนนนิยม รูดลงไม่หยุด เดินหลงทางกลางพายุวิกฤตสถาที่ฐานโถมไม่หยุด สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีท่าทีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ระบุไม่สนแล้วภาษีทรัมป์ขายประเทศนี้ไม่ได้ก็ไปขายประเทศอื่น ว่ากว่าจะถึงวันยุบสภา คงได้ยินนายอนุทินขอโทษคนไทยอีกหลายครั้ง คราวก่อนขอโทษที่พูดว่าไทยรุกล้ำพื้นที่กัมพูชา ในระยะเวลาอันใกล้อาจต้องขอโทษที่บอกว่าขายสินค้าให้สหรัฐอเมริกาไม่ได้ก็ไปขายที่อื่น ทั้งที่ตอนนายอนุทินไปลงนามถ้อยแถลง เพื่อนำไปสู่สันติภาพไทยกัมพูชา โดยมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ และอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียร่วมเป็นสักขีพยาน เคยประกาศเชิดชูการลงนามถ้อยแถลงสันติภาพไทยกัมพูชาว่าเป็นก้าวประวัติศาสตร์นับหนึ่งสู่สันติภาพถือเป็นความสำเร็จ แต่หลังเผชิญปัญหาชายแดนกัมพูชา สแกมเมอร์ ทุนเทาดำ ปัญหาการฟอกเงิน สินค้าเกษตรราคาตกต่ำ ปัญหาน้ำท่วมที่กระทบต่อความเชื่อมั่นรัฐบาลอย่างหนัก ก็หันมาพูดใหม่ว่าไม่สนแล้วภาษีทรัมป์ขายประเทศนี้ไม่ได้ก็ไปขายประเทศอื่น ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กลับพูดไปอีกทางว่าสหรัฐเป็นหนึ่งในประเทศคู่ค้าหลัก ที่รัฐบาลให้ความสำคัญทำประชาชนสงสัยว่ารัฐบาลกำลังเดินเกมไหนกันแน่ จะไปขายให้ประเทศไหนทดแทนดิจิทัลฟุตปรินท์ทำงานคดีพลิกเร็ว จนทำประชาชนสับสนว่าตกลงรัฐบาลมีแนวทางต่อการสร้างสันติภาพและภาษีทรัมป์อย่างไรนายอนุทินต้องปรับโฟกัสให้ถูกจุดว่าตกลงจะให้สหรัฐอเมริกาเป็นมหามิตรหรือเป็นศัตรู ทะเลาะกับสหรัฐอเมริกาได้คุ้มเสียหรือไม่ รู้หรือยังว่าปัญหาอยู่ตรงไหน ประชาชนตั้งคำถามถึงภาวะผู้นำที่พูดแล้วอาจชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ตอนไปลงนามสันติภาพก็บอกว่าประสบความสำเร็จ คล้อยหลังกลับมาไม่นานกลับพลิกลิ้น จนถูกตั้งคำถามว่ากำลังหันหลังให้แนวทางการสร้างสันติภาพหรือไม่ ซึ่งอาจนำความเสียหายมาสู่ประเทศชาติได้ พรรคฝ่ายค้านจะมองว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไม่ได้ทำอะไรเสียหายก็เป็นสิทธิ์ แต่ขอยืนยันว่าเป็นความเห็นและมุมมองที่แตกต่าง ตรงกันข้ามกับพรรคเพื่อไทยที่เห็นว่ายิ่งนานวันท่าทีที่ย้อนแย้งสับสนนี้ ยิ่งก่อให้เกิดความสับสน เหมือนรัฐบาลเดินหลงทางกลางพายุวิกฤตสถาที่ถาโถมไม่หยุด ซึ่งพรรคฝ่ายค้านต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบนายอนุสรณ์กล่าว มาต่อกันที่คุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ เราทุกคนมีความรักชาติเหมือนกัน แต่วิธีการบริหารที่ต่างกัน จะสร้างความเสียหายที่ประเมินไม่ได้พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีสิทธิ์และรัฐบาลไทยมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงสิทธิ์ในการตอบโต้ที่ได้สัดส่วนเมื่อประเทศถูกรุกล้ำ และเราก็ได้ดำเนินการบนรากฐานความคิดนั้นมาตลอด โดยที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงตอบโต้ผู้ที่รุกล้ำอธิปไตยและสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนไทย เมื่อต้องใช้กำลังก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเหมาะสมจนเป็นที่ประจักษ์ข่าวเรือข่าวปลอมต่างๆที่ว่ารัฐบาลสั่งให้หยุดยิงในสถานการณ์ปะทะก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่จริง ระหว่างนั้นเราก็ยังทำการทูตเชิงรุกเพื่อชักจูงรวบรวมพันธมิตรผ่านกลไกทั้งทวิภาคีและพหุภาคี เดินเกมบนจุดสมดุลระหว่างอธิปไตยและเศรษฐกิจจนนานาชาติทั่วโลกรับฟังและพร้อมที่จะสนับสนุนเราเอาโลกมาล้อมคู่กรณี แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการบริหารจัดการของรัฐบาลนี้ตั้งแต่คำพูดที่สับสนไม่มีวุฒิภาวะของนายกทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทยหรือบางคำอาจจะนำไปสู่การเสียดินแดนผลักพันธมิตรออกห่างไม่สนใจหาแนวรวมทางการทูตจนเราเสียความได้เปรียบทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคีพรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุให้นายกรัฐมนตรีเร่งพูดคุยกับสหรัฐและจีนซึ่งเป็นผู้ผลักดันและสักขีพยานในปฏิญญาสันติภาพและข้อตกลงหยุดยิงและใช้กรอบกลไกนานาชาติต่างๆเพื่อนำข้อมูลของประเทศเราออกไปก่อนแสดงให้โลกรู้ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรงแต่กัมพูชาเป็นคนฉีกกติกาและใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมกดดันกัมพูชาเหมือนที่เราเคยทำ ผลลัพธ์ของการบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพก็คือประเทศอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าไม่ออกนอกจากเผชิญหน้ากับกัมพูชาแล้วยังถูกกดดันจากสหรัฐอเมริกาอีกด้วยทั้งที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ได้โดยไม่ขยายประเด็นเปิดช่องให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแม้บางฝ่ายอาจไม่เห็นด้วยกับท่าทีของสหรัฐแต่ข้อเท็จจริงคือมูลค่าการค้าขายกว่า สาม ล้านล้านบาทตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือชีวิตพี่น้องประชาชนจำนวนหลายสิบล้านคนที่จะได้รับผลกระทบเสียหายทั้งในด้านอธิปไตยและด้านเศรษฐกิจและนอกจากนั้นความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้นตอของปัญหาที่กัดกินพี่น้องประชาชนไทยก็คงต้องหยุดชะงักไปขอตั้งคำถามนี้ไปถึงพี่น้องประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าสิ่งที่รัฐบาลนี้ได้กระทำนับเป็นความผิดพลาดที่เพียงพอที่จะไว้วางใจให้บริหารประเทศต่อไปหรือไม่ครับ
เรื่องข้อพิพาทชายแดนผลกระทบต่อเวทีโลกและความล้มเหลวในการบริหารจัดการของรัฐบาล ผมต้องขอเริ่มว่าเราทุกคนมีความรักชาติเหมือนกันได้แต่วิธีการบริหารที่แตกต่างกันจะนำมาพึ่งความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินได้ พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีสิทธิ และรัฐบาลไทยมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติรวมถึงสิทธิในการตอบโต้อย่างมีสัดส่วน เมื่อประเทศถูกรุกล้ำและเราได้ดำเนินการบนรากฐานความคิดนั้นมาตลอด โดยที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยได้ทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ตอบโต้ผู้รุกล้ำอธิปไตยและสร้างความเสียหายพี่น้องประชาชนไทย เมื่อต้องใช้กำลังเราก็ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเหมาะสมจนเป็นที่ประจักษ์ ข่าวลือข่าวปลอมต่างๆที่ว่ารัฐบาลสั่งให้หยุดยิงในสถานการณ์ปะทะก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริง ระหว่างนั้นเรายังทำการทูตเชิงรุกเพื่อชักจูงรวบรวมพันธมิตรผ่านกลไกทั้งทวิภาคีและพหุภาคีเดินเกมบนจุดสมดุลระหว่างอธิปไตยและเศรษฐกิจ จนนานาประเทศทั่วโลกรับฟังและพร้อมที่จะสนับสนุนเราเอาโลกเอาโลกมาล้อมคู่กรณี แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับการบริหารจัดการของรัฐบาลนี้ ตั้งแต่คำพูดที่สับสนไม่มีวุฒิภาวะของนายกทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศไทย หรือบางคำอาจจะนำไปสู่การเสียดินแดน ผลักพันธมิตรออกห่าง ไม่สนใจหาแนวร่วมทางการทูตจนเราเสียเปรียบ ในกรอบทวิภาคีและพยุภาคี ปล่อยให้กัมพูชาติดต่อมาเลเซียและสหรัฐอเมริกาได้ก่อนเรา ส่วนฝ่ายเรานั่งรอให้เขาติดต่อมา พรรคเพื่อไทยได้เสนอแนวทางมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุ ให้นายกรัฐมนตรีเร่งพูดคุยกับสหรัฐจีนและมาเลเซีย ซึ่งเป็นผู้ผลักดันและสักขีพยานในในปฏิญญาสันติภาพและข้อตกลงหยุดยิง และใช้กรอบกลไกนานาชาติต่างๆ เพื่อนำข้อมูลของประเทศเราออกไปก่อน แสดงให้โลกรู้ว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรง แต่เป็นกัมพูชาที่เป็นคนฉีกกติกา ใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมกดดันกัมพูชาเหมือนที่เราเคยทำ ผลลัพธ์ของการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพก็คือประเทศอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นอกจากเผชิญหน้ากับกัมพูชาแล้วยังเจอกับแรงกดดันจากอเมริกาอีกด้วย ทั้งที่สามารถรับมือสถานการณ์ให้ได้ดีกว่านี้ โดยไม่ขยายประเด็นเปิดช่องให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้บางฝ่ายอาจจะไม่เห็นด้วยกับท่าทีของสหรัฐ แต่ข้อเท็จจริงก็คือมูลค่าการค้าระหว่างประเทศกว่า สามล้านล้านบาท สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่คือชีวิตพี่น้องประชาชนจำนวนมากหลายสิบล้านคนที่จะได้รับผลกระทบ เสียหายทั้งในด้านอธิปไตยและด้านเศรษฐกิจ และนอกเหนือจากนี้ ความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นปัญหาที่กัดกร่อนพี่น้องประชาชนไทยอยู่เรื้อรัง ก็คงต้องติดค้างลงไปด้วย พรรคเพื่อไทยขอตั้งคำถามนี้ไปถึงพี่น้องประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า สิ่งที่รัฐบาลนี้ได้กระทำนับเป็นความผิดพลาดเพียงพอที่จะไว้วางใจให้บริหารต่อไปได้หรือครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเชิญท่านขัตติยาเรื่องรัฐธรรมนูญต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ นี้ดิฉันค่ะ ขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ขอรายงานความคืบหน้าค่ะในการทำงานของคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าตอนนี้นะคะเดินหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเรากำลังแก้ไขโดยพิจารณาไปแล้วกว่า สิบสี่ มาตรานะคะ จากจำนวนทั้งสิ้นกว่า สามสิบ มาตราที่มีอยู่ในร่างค่ะ การแก้ไขในครั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่การทำประชามติ และเปิดทางนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนที่เราทุกคนปรารถนานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เป็นที่น่าเสียดายนะคะว่าในกรรมาธิการเสียงข้างมากที่อยู่ในคณะกรรมาธิการนั้นไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยที่เสนอให้มีการแก้ไขให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเข้าไปทำหน้าที่นะคะ เพราะถึงแม้ว่าร่างรัฐธรรมนูญในฉบับของพรรคเพื่อไทยจะถูกตีตกไปในวาระที่หนึ่ง แต่พรรคเพื่อไทยค่ะเราก็ยังเห็นความสำคัญของการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าการใช้สสรหรือการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นเราจะใช้เป็นที่ที่ผูกพันกับประชาชนค่ะ เพื่อที่จะสะท้อนความหลากหลายของสังคม โดยจะมีบทบาทค่ะในการที่จะกำกับตรวจสอบและส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนั้นค่ะ สสรเองนะคะก็ยังเป็นกลไกที่สาธารณชนนั้นคุ้นเคยค่ะ เพราะว่าเราได้มีตัวอย่างการทำงานที่ชัดเจนของสสรมาจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นกระบวนการค่ะที่สร้างการมีส่วนร่วมและก็ได้รับการยอมรับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และสสรในรูปแบบที่พรรคเพื่อไทยเสนอค่ะ จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในความเป็นอิสระ และไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสภาใด และจะได้เป็นการลดข้อกังขาว่าว่ามีการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นเพื่อประโยชน์ของกลุ่มการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ แต่ทางใดก็ดีค่ะ ข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยนะคะ ในการที่จะตั้งสสรหรือสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น ซึ่งเราได้ผลักดันมาตั้งแต่ต้นค่ะ ไม่อาจผ่านความเห็นชอบในชั้นกรรมาธิการได้ โดยเสียงข้างมากในกรรมาธิการนะคะ มีมติให้ใช้กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเพียงระดับเดียว โดยจะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน สามสิบห้า คน ที่จะถูกเลือกโดยรัฐสภา คือสสหรือสว ไม่ใช่ประชาชน โดยสสหรือสวจะต้องเข้าชื่อกัน ยี่สิบ คน เพื่อเลือกผู้ที่จะทำหน้าที่กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่ง คน หรือที่เราคุ้นหูกันว่า ยี่สิบ หยิบหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะมีคณะกรรมาธิการ เอ่อรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญอีกคณะหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน สามสิบห้า คน ที่รัฐสภาคัดเลือกจากบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ จะเห็นว่าก็ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนแต่อย่างใด แต่ถูกเลือกโดยรัฐสภานะคะ ดิฉันและกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะยังคงมีความกังวลต่อที่มาของกรรมาธิการทั้งกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญและกรรมาธิการในการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรัฐในการร่างรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่ากรรมาธิการชุดนี้ค่ะควรที่จะต้องสะท้อนถึงความหลากหลายและการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเพราะเนื่องจากบุคคลเหล่านี้ค่ะ จะไม่ได้มีที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของประชาชนอีกต่อไปแล้วแต่อย่างไรก็ดีนะคะในสัปดาห์หน้าค่ะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยเราก็จะยังคงผลักดันปรับดันปรับปรับนะคะให้มีที่มายึดโยงกับประชาชนมากที่สุดนะคะและให้ประชาชนทุกกลุ่มนั้นมีส่วนร่วมมากที่สุดและก็จะทำหน้าที่ในการที่จะป้องกันนะคะการจัดตั้งของกลุ่มการเมืองให้ได้มากที่สุดค่ะ ในส่วนของข้อกล่าวหานะคะที่ว่ากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยพยายามถ่วงเวลาในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้การพิจารณานั้นล่าช้าและตั้งใจให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นล้มเหลวสิ่งนี้เป็นข้อมูลที่บิดเบือนความเป็นจริงอย่างชัดเจนค่ะเพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะที่พรรคเพื่อไทยต้องการจะถ่วงเวลาและถ้าเกิดเราทราบถึงอดีตและประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราจะเห็นค่ะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเราเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ มาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีกและที่จริงแล้วค่ะกระบวนการที่ล่าช้าดิฉันก็ต้องอยากตั้งคำถามกลับไปนะคะว่าเป็นเพราะว่าพรรคการเมืองบางพรรคต้องการที่จะใช้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นะคะ ดิฉันจึงต้องขอเรียนย้ำกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะว่าถ้าเรากลับไปดูประวัติศาสตร์การเมืองไทยทุกท่านค่ะจะเห็นว่าไม่มีพรรคใดที่ได้รับผลกระทบจากรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ เท่ากับพรรคเพื่อไทยอีกแต่กระนั้นค่ะเราก็ไม่ได้ต้องการให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อพรรคเราแต่เราต้องการให้การแก้ไขครั้งนี้และการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศและคนไทยทุกคน ด้วยเหตุนี้ค่ะเราจึงยังคงมุ่งมั่นนะคะและก็ผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นโดยไม่ย่อท้อค่ะ และเรานะคะก็ได้เรียกร้องให้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญมาโดยตลอดค่ะเพื่อให้กระบวนการต่างๆในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นทันตามกรอบเวลา เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้จัดทำประชามติไปพร้อมกับวันเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นค่ะ พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องทุกฝ่ายอย่างจริงจังและจริงใจนะคะ ให้ร่วมกันแก้ไขกติกาที่สำคัญของประเทศนี้ในโอกาสที่จะมาถึงในครั้งนี้ค่ะ และขอเรียกร้องนะคะ ให้เพื่อนๆสมาชิกรัฐสภาค่ะ ที่ประกาศว่าตัวเองนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่าใคร ช่วยให้ความสำคัญและเรียกร้องความรับผิดชอบจากพรรคการเมืองบางพรรคและสมาชิกรัฐสภาที่เกี่ยวข้องค่ะ ในฐานะที่มีข้อตกลงร่วมกันนะคะ ว่าจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญแลกกับการไว้วางใจโหวตเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลมาเป็นนายกรัฐบาลเสียงข้างน้อย ทั้งนี้ค่ะ อย่าให้ข้อตกลงนั้นนะคะ กลายเป็นความสูญเปล่า และสร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับคุณขัตติยา ก็ครับผมก็สองเรื่องนะครับผมเรื่องแรกคือการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาลนี้นะครับผม ส่งผลให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชายแดนเนี่ยมีผลกระทบเป็นวงกว้างไปถึงเวทีระดับโลก ก็คงต้องตั้งคำถามให้พี่น้องประชาชนและพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับว่าเราจะปล่อยให้ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆหรือไม่นะครับหรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาร่วมพิจารณา กันว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ควรได้รับความไว้วางใจที่จะบริหารประเทศต่อไปหรือไม่นะครับส่วนเรื่องที่สองก็คล้ายคลึงกันนะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยมีความจริงใจในเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ก็อยากจะขอเรียกร้องไปเหมือนกันให้รัฐบาลแสดงความจริงใจนะครับผมและดูในรายละเอียดปลีกย่อยให้ดีนะครับไม่ใช่แค่การแก้รัฐธรรมนูญแต่ปลายทางรัฐธรรมนูญจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็วันนี้ขอจบการแถลงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับผม